ในยุคที่ทุกอย่างโคตรจะแพงเชื่อว่าใครๆหลายคนเนี่ยก็อยากเพิ่มยอดขายแต่ว่าไม่อยากเพิ่มงบการตลาดใช่ไหมล่ะดังนั้นการเพิ่มความสามารถในการขายเป็นคำตอบฮะการ Chat นะครับยังไงก็เป็นพื้นฐานของการซื้อขายของคนออนไลน์บางคนอาจจะซื้อในร้านค้าของคุณใน Marketplace ก็แล้วแต่แต่ว่าสุดท้ายก็จะมีลูกค้าเนี่ยที่ Chat กับคุณอยู่ดีซึ่งเวลา Chat จริงๆมันเป็นโอกาสที่คุณจะปิดการขายให้ได้มากกว่าที่เขาตั้งใจจะซื้อกับคุณซึ่งก็บอกเลยว่าถ้าใครยังละเลยส่วนนี้ไปกำไรกับยอดขายคุณจะลดลงเรื่อยๆครับทั้งๆที่บางทีเนี่ยใส่ค่า Marketing Cost ไปมากกว่าเดิมด้วยซ้ำเอาละถึงตอนนี้มันต้อง อัพสกิลการปิดการขายออนไลน์กันแล้วดังนั้นนะฮะตอนนี้ผมมี อีบุ๊กเป็นร้อยคำตอบปิดการขายออนไลน์นะซึ่งกระซิบบอกไปเลยว่าเนื้อหาไม่ได้ต่างจากคอร์สสัมมนาของผมเลยนะครับผมเนี่ยนะครับเคยเป็นเซลล์มาแปดปีแต่เป็นสัตว์แพทย์ก็จริงแต่ว่าทำยอดขายตลอดอาชีพนักขายเนี่ยกว่าสองร้อยล้านบาทปิดยอดใหญ่ทำยังไงเจอลูกค้าที่ดีลด้วยยากทำยังไงจริงๆมันไม่ได้ยากเลยถ้าคุณมีเทคนิคนี้นะครับซึ่งผมผสมผสานในรูปแบบของเทคนิคในการปิดการขายออนไลน์แล้วนะฮะซึ่งเล่มนี้เป็น อีบุ๊กนะครับที่เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ คุณสามารถเปิดอ่านในโน้ตบุ๊กก็ได้นะอ่านใน Ipad หรือว่ามือถือคุณก็ได้ราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทและยังแถมคอร์ส สิบสอง สูตรกระตุกยอดขายออนไลน์มูลค่า หนึ่งพันเก้าร้อย บาทฟรีด้วยซึ่งคุณจะได้ทั้งสองอันนี้นะครับถ้าคุณสั่งซื้อภายในวันที่ยี่สิบ ตุลาคมนี้เท่านั้นนะฮะอย่าปล่อยให้ยอดขายรั่วเลยนะครับเพราะว่าต้นทุนค่าการตลาดค่าโฆษณาเนี่ยมันโคตรโหดเหลือเกินใครสนใจสั่งซื้อนะติดต่อได้ที่ ไลน์ Official Account นะครับ แอท Drgim.aimcademy channel นะครับอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมครับอยากจะหาฉบับทดลองอ่านสามารถดูที่ลิงก์รายละเอียดด้านล่างเลยครับหรือหน้าโปรไฟล์ของผมได้เลยฮะ